ท้องอีหล่าคำแพง ไปเอาจานมาลูกหล่า
มื้อนี้ท้องมันยุบแล้วอยากแล้ว
บ่ ฮ้อนๆ แบบนั้นมันแซ่บ ย้อนมีบ่ข้าวเหนียวอยู่เฮือน
นี่สะข้าวเฮานี่นะ แต่ว่าเฮาอันมีปิ้งหมูนะ ปิ้งหมู
ห่วย ข้าวก็ต้องซื้อน้องแหละเนาะ นางอ้วนจะต้องเฮ็ดข้าวเหนียวมาไว้ขายมันเด้อนาง เออ เรื่องถนนล่ะบ่นี่ FC พิมพ์มาอยู่ กลัวกลัวน้องออโต้วิ่งออกหนทาง โอ้ มันบ่วิ่งเด้อพี่น้อง มันฮู้แล้ว
ให้ป้ากินนำแน่ ให้ป้ากินนำแน่
สบายดีพี่น้อง พากันมาเดินเล่นเซเว่นพี่น้องครับ มาย่างเล่นเซเว่นอยู่ลาว เซเว่นอยู่ลาวของมันก็อันเดียวกันล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิบ่มีหลายคือยังอยู่ไทยเฮานะ เห็นบ่ เห็นบ่ ช่องว่าง เห็นบ่ มาหยัง มาหยังมันนี่ เป็นหยังบัดนี่ เห็นมาม่าบ่ได้เลย มันลองกลั่นแกล้งมันเอารสเผ็ดให้กินมึงดู มันสิกินได้บ่
เขาลวกเอาเอง
บ่ ให้มันหลาบปะนะพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้มันหลาบว่ามันเผ็ดแล้วมันสิบ่อยากกินนะนะ เขาเจ้าบัดบ่ได้ลูก เขาเจ้าเอาเป็นอันนี้เลย บ่ได้ เดี๋ยวไปเอาแยกย่อยเอา
มันตัวไหน อันนี้มันเผ็ดนะ นี่นะอร่อย สองห่อ หรือว่าจะเอาอันนี้ ไวๆ นี่อร่อย
อันนี้เข้ม อันนี้ก็เคยกินนะ อยากกินรสจัด ขนมติดปากนะ พ่อไปหาเบิ่งน้ำกินก่อน
ไปเฮือนรถ เดี๋ยวเขาไปกินข้าวแล้วเราเขาก็จังมา
เอา ไปไป นะ ไปเนี่ย
ก็อุดหนุนรถหน่อย เดี๋ยวมันไกลอ่ะ เขาอุดนะ เขาอุดนะ
นั่งกินอยู่ร้านอ้นน้อยรถแล้ว ไปลูกไป อะไรนะลูก ไม่ ไม่เอาของเล่นนะ ถ้าเอาของเล่นพ่อตีเลยนะ
เอาลูกเอา เขาอยากได้ยังไงเขาเอา
โอ้ แม่เพิ่นเว้าปานมีเงินพี่น้อง
อ้าว อาทิตย์หนึ่งบ่ได้เคยเข้าเซเว่นเลยมาอยู่ลาว
<laughs>
จะต้องตามใจเขาแน่
เออ เอา ห้วย มือมันเป็นหยังจังโลนดูแท้เดี๋ยวนี้
เอาแม่ลูกจะเอาหยัง หยิบเอา เอา เอาบ่เอาก็คือบ่เอา
เออ เอา
เผ็ด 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 นี่เอานี่บ่นี่ อันนี้เอาหน้าอร่อย อันนี้เอาบ่นี่
เอาขึ้นนะเขาเจ้า เอาขึ้นนะเขาเจ้าก่อน หลังออกมาจากเซเว่นแล้วก็มาเฮียนแม่น้อย
มาแต่เช้าแท้มื้อนี้
<laughs> มื้อนี้มาแต่เช้าเลยมื้อนี้ มาหน้าว่าขึ้นฮอดอันแม่น้อยว่าท่าน <laughs> เออ มาเล่นนำแม่เฒ่าว่าท่าน เออ โอเคพี่น้อง เพิ่นได้ไส้กรอกจากเซเว่น แซ่บบ่ลูก ป้าดโธ่ คืออันนั้นได้หิวแฮงในนี่จังเอาสี่ก้อนเลยนี่พี่น้อง นั่งอยู่นี่เด้อ บ่ต้องออกไปเด้อ
นั่งอยู่นี่
เป็นหวัดพร้อมเดียวเนี่ย เมื่อกี้ก็กินไอศกรีม ข้อยก็ลอยกิน เพราะว่าหยัง ข้อยบ่อยากให้นางกินพี่น้อง ไป ไป เออ น้ำนั่นน่ะกินโลด มันหยังดอก มันไข่ไอศกรีมอยู่ เขาเจ้าม่วนกัน คนอยู่บ้านนางมนนี่ ข้อยมักคนลาว ข้อยมักแต่เพิ่นมักม่วนเนาะ เกือบทุกหลังคาเลยเนี่ยพี่น้อง บอกยังไง แต่ละเฮียนสิมีตู้ลำโพงเนาะ <laughs> แม่นบ่ ตู้ลำโพงใหญ่ไว้เปิดประจำ มาแล้ว ขยัน ขยันเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อล่ะเด้อ เออ พี่น้อง อันนี้ของน้าสาวเนาะ อันเนาะ ของแม่เฒ่าน้อย ไอ้ของนางอ้นนะ นี่พี่น้อง อันนี้ย่างใหม่ๆเลยตอนนี้ ไม่ โอ้ เดี๋ยวนี้เพิ่นลึงถนนละบ่นี่ เอฟซีพิมพ์มาอยู่ กลัวน้องออโต้วิ่งออกหนทาง โอ้ มันบ่วิ่งเด้อพี่น้อง มันฮู้แล้ว
ให้ป้ากินนำแน่ ให้ป้ากินนำแน่
เอา เอาน้ำปลามา เอาน้ำปลามา
ครับ ผู้สาวมาแล้ว ผู้สาว โอ้ ผู้สาวขายข้าวโพด <laughs> นับเบอร์ผู้ดีขึ้นเด้อ น้องท่องอะไร เอา เป็นหยังคือไปเปิดเบิ่งดากน้องบาดนี่ อึดแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เออ ตัวนั้นเขาตด
เออ ตดใส่บาดเนี่ย อึดแนวเฮ็ดไปพีดากกันแล้วมัน เออ เอา เอา
แซ่บบ่ไข่นะ
เอากับซิมเบิ่งมื้อนี่ฮะ
เออ
คันสิว่าบ่แซ่บก็จักสิได้เขา
มันลิ้นคนละลิ้นเนาะ คนละรสชาติ
ฮะ ยังบ่ได้ขาย
อ้นใหญ่อุดหนุนไป
ยัง เดี๋ยวเพิ่นยังอาบ
เห็นเพิ่นขี่รถอยู่พุ่นเด้ บ่ได้อาบน้ำเด้ เพิ่นไปขี่อยู่แถวทางแบงพุ่น เพิ่นไปซื้อหยังบุ
แจ่ว แจ่ว ບ່ວງນ້ອຍ ມາຊິເອົາໃຫ້ມາ.
ຊິມຢູ່ໜ້າຮ້ານເລີຍນະ.
ເອົາ ຊິມເລີຍ ນັ່ງກິນນີ້ໂລດແລ້ວ ນີ້ຂ້ອຍກໍຊິກິນນີ້ ຂ້າງນາງອ້ວນນີ້ ຂ້ອຍກິນກັບເຂົ້ານີ້.
ເຂົ້າບໍ່ມີ.
ໂອ້
ຫຍາບແລ້ວ.
ບໍ່
ລືມຊື້.
ເອີ ກິນຫຼິ້ນນີ້ແຫຼະ.
ກິນກັບເຂົ້າແລ້ວຫິວເຂົ້າ.
ກໍດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາວ່າພີ່ນ້ອງກໍໄດ້ຖ່າຍຄລິບຫຼິ້ນນຳກັນເນາະ ອ້ວນເນາະ ພໍໄດ້ຖ່າຍຄລິບນຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນມີກິດຈະກຳເຮັດນະນະ ຢ່າງໜ້ອຍກໍໄດ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ <laughs> ມີກິດຈະກຳເຮັດ ດີຄືກັນເດ້ ດີກວ່າຢູ່ຊື່ພີ່ນ້ອງ. ສະໜັບສະໜູນ ສະໜັບສະໜູນ ເອີ ໃຫ້ຂາຍດີໆ ຮະ ເອີ
ໂອເຄແມ່ນບໍ່?
ໂອເຄ ເອີ ມີໂຕເລີຍເດ້.
ແຊບ
ມັນໜ້າຂາວຈົນຟູນແມ່ນ້ອຍ.
ຫາຊື້ຢູ່ ໜ້າຂາວບໍ່?
ຂາວ ງາມ ງາມແລ້ວ.
ແປ້ງໃສ່ພີ່ນ້ອງ ແມ່ຄ້າກໍຕ້ອງໜ້າ
ໃຄຢູ່ດອກ ເພິ່ນມີອັນລູກສາວໄວ້ຊ່ອຍເຫຼືອ ຊ່ອຍ ລາວເລີຍສະບາຍແມ່ນ້ອຍນະ. ເອີ
ມາໜ້າເດ້
ມາໜ້ານັ່ງກິນຫຍັງນີ້ ເອົາເຂົ້າໂພດນຳແດ່ໜຶ່ງມົນ ອ້າຍກິນເຂົ້າໂພດ ເອີ ຝັກໜຶ່ງ ເອີ ອ້າຍໄດ້ກິນເຂົ້າໂພດຝັກໜຶ່ງ.
ແຈ່ວມາໃຫ້ຂ້ອຍ.
ເອົາກິນເລີຍ ເອົາ ໃຫ້ແມ່ນ້ອຍລາວຂາຍຂອງເຮັດນຳລາວພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງອັນສາວມົນກິນບັດນີ້ ເອີ ວ້າວ ເອີ ຄືກິນນ້ຳເຢັນແທ້ວະ. ນ້ອງ ເອີຍ ໂອ້ຍ ກໍໄປຮັບລູກເພິ່ນ. <laughs> ອ້າວ ມົນ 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 ລູກເຈົ້າ ລະວັງ ລະວັງ ມາເລັວ ອາເຕຍແລ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງເຮົາບໍ່ຄືໝູ່ ເຮົາຕ້ອງລະມັດລະວັງ ເອີ ເອົາ ໂອ້ ເຫັນແວ່ນຕາ ອ້ນ ສ່ຽງແວ່ນຕາໄວ້ ສ່ຽງແວ່ນຕາ ຫຼານເຈົ້າມັນຊິຢາກໃສ່ແວ່ນຕາ ເອີ ມັນຢາກໃສ່ແລ້ວ ມັນເຫັນເດັກນ້ອຍ ເອີ ນັ້ນ ເອົາຈັດການ ພໍດີເລີຍ ນ້ອງສາວມາກໍໄດ້ຖ່າຍຄລິບພໍດີພີ່ນ້ອງ ໄດ້ບັນຍາກາດພໍດີເລີຍ ເອີ ມັນມ່ວນເດ້ ຄັນຄົນຫຼາຍໆແບບນີ້ມັນມ່ວນພີ່ນ້ອງ. ເອີ
ວານນີ້ມັນອີ່ມວານ ທ້ອງນີ້ແຫຼະຄຳແພງ ເອົາຈານມາລູກຫຼານ ມື້ນີ້ທ້ອງມັນຍຸບແລ້ວ ຢາກແລ້ວ.
ບໍ່ ຮ້ອນໆ ແບບນັ້ນມັນແຊບ. ຍ້ອນມີບໍ່ເຂົ້າໜຽວຢູ່ເຮືອນ.
ນີ້ສະເຂົ້າເຮົານີ້ນະ ແຕ່ວ່າເຮົາອັນມີປີ້ງໝູນະ ປີ້ງໝູ.
ຫ້ວຍ ເຂົ້າກໍຕ້ອງຊື້ນ້ອງແຫຼະເນາະ ນາງອ້ວນຈະຕ້ອງເຮັດເຂົ້າໜຽວມາໄວ້ຂາຍມັນເດີນາງ.
เออ บ่มีเตียงเนาะ แม่นน่ะ อันมีเตียงอีกอันหนึ่งเนาะ
เตียงข่อยเด้
อ้น อ้นน้อยว่ะ หาเตียงนะ อ้นมานั่งนี่นะ มานั่ง
<laughs> เออ เอา เดี๋ยวไปทางพุ้นก็มันย้อนแสงแหม มันมืด
ผมเด้อ
สลี
อ่ะ ใส่ อ่ะ ซิมจังไหมนี่ อ่ะ ปล่อยท้ายนั่นนี่มันยังแจ้ง เออ ทางนี้แจ้งเนาะพี่น้องเนาะ ผมไปรับนางลุงนภามาตอนเย็น
มานากินน้ำอะไรลูก มานากินน้ำยัง เบิ่งมานามันสิกินน้ำยัง
อ่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปบ่าวเพชรก็ไว้ส่ำนี้แหละ วันนี้ก็จะถ่ายน้องมนต์แล้วกินไข่ เฮ็ดคลิปเล่าเด้อบัดเนี่ย เพิ่นน้องไปจัดการแล้ว